คนนะครับ
เรียน ผู้บริหารครับและ คณะกรรมการ คณะครูอาจารย์ทุกคนครับและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวอาชีวศึกษาหนองคายทุกคนครับ ผมชื่อนายวัชระวิริยาภูมิครับชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับ ศึกษาอยู่แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ สี่ทับสองครูที่ปรึกษาอาจารย์แสงอรุณ ศรีมหาชัยครับ คติพจน์ครับ รวยจนไม่พ้นความตายครับ ความสามารถพิเศษ บีทบ็อกซ์ครับ มีใครอยากฟังบีทบ็อกซ์ไหมครับ ครับบีทบ็อกซ์คือการทำเสียงดนตรีออกจากปากครับ โดยมีพื้นฐานสามเสียง เสียงที่หนึ่งเสียงกระเดื่อง เสียงที่สอง hi-hat เสียงที่สาม snare เอาสามเสียงมารวมกันครับ ใครตบมือขอให้ได้เกียรติสี่ ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึง ยืด ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ขอขออนุญาตนิดนึงนะ ให้ปวชไปพักก่อนนะลูก
อ๋อครับได้ครับขอเชิญน้องปวชพักผ่อนก่อนนะครับเหงือกแห้งหมดแล้วนะฮะขอเชิญนะครับพักผ่อน ด้านข้างได้เลยนะฮะ อ่าขอสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเติ้ลครับผม
ชื่อเติ้ลนะฮะจริงๆแล้วเรามีเวลาให้แค่สามวินะครับ <laughs> อ่านี่นะครับก็เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเราที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดหนองคายรวมไปถึงวิทยาลัยเราเป็นอย่างมากนะครับอาพอดีพี่มีโอกาสได้ดูทางทีวีสีช่องสามซึ่งมีการประกวดเวที Thailand Got Talent นะครับซึ่งพี่เห็นน้องจริงหรือเปล่า จริงไหมจริงไหมเออพี่หรือเพื่อนนะรุ่นเดียวกัน นี่ก็คือผู้ที่เข้าร่วมประกวดเวที Thailand Got Talent แล้วเป็นยังไงกี่ผ่าน
สามผ่านครับ
สามผ่านนะครับโอ้โห ยอดเยี่ยมมากนะครับ ซึ่งซึ่งในการในในไปโชว์เนี่ยเราได้ไปโชว์อะไรเอ่ย
บีทบ็อกซ์ แล้วก็เล่นรูบิกไปพร้อมกันครับ
อ่า นี่นะครับร่วมเชียร์ขอบคุณมากนะครับ ร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมให้กำลังใจอ่าความสามารถดีๆของนักศึกษาวิทยาลัยเราได้นะครับ กับการแสดงความสามารถพิเศษนะครับ ในระดับเวทีระดับประเทศนะครับ ขอบคุณมากนะครับลำดับต่อไป